สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีตัวท็อปนวัตกรรมขั้นท็อปที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรามีการยกให้จังหวัดยโสธรนั้นเป็นเกษตรต้นแบบเป็นเกษตรนำร่องหรือเป็นโมเดลนั่นแหละครับเพื่อที่ให้ชุมชนใกล้เคียงหรือจังหวัดต่างๆนั้นได้มาเรียนรู้วิธีการทำเกษตรที่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับเปิดเผยจากคุณธีรพัฒน์ประยูรสิทธิครับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้บอกเราว่าทางกระทรวงเกษตรเองได้มอบหมายให้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอชได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบูรณาการขยายผลการพัฒนาด้านเกษตรอินทรีย์ครับโดยนำให้จังหวัดยโสธรนั้นเป็นยโสธรโมเดลซึ่งเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ต้นแบบไปพัฒนาต่อยอดการผลิตเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่พร้อมขยายผลไปสู่จังหวัดอื่นที่มีศักยภาพด้านการผลิตเพิ่มไม่น้อยกว่าสิบจังหวัดนะครับเช่นจังหวัดพัทลุงหนองคายอุบลราชธานีลำพูนลำปางเพชรบูรณ์สงขลากาฬสินธุ์สุรินทร์แล้วก็ร้อยเอ็ดด้วยทั้งนี้ภายในปีหน้านี่นะครับก็ตั้งเป้าพื้นที่จังหวัดยโสธรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้น หกหมื่น ไร่จากเดิมที่มี สี่หมื่น ไร่รวมกันแล้วกว่า หนึ่งแสน ไร่นะครับคาดว่าจะได้ผลผลิตจากข้าวเปลือกอินทรีย์กว่า สามหมื่นห้าพัน ตันรวมทั้งผลผลิตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมผักต่างๆรวมถึงสัตว์น้ำแล้วก็ไก่ไข่เนี่ยนะครับป้อนเข้าสู่ตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศขณะเดียวกันนะครับยังมุ่งขยายพื้นที่เกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเป้าหมายส่งเสริมขยายตลาดเกษตรอินทรีย์หรือว่า organic ได้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทางด้านของคุณดุจเดือนศสนาวินนะครับเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันนี้ไทยมีพื้นที่ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่เท่านั้นเองเกษตรกรกว่า ห้าพัน รายได้ผลผลิตจากสินค้าเกษตรอินทรีย์ประมาณ ห้าหมื่น ตัน ส่วนใหญ่เป็นข้าวอินทรีย์คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นพืชอื่นๆเช่นสมุนไพรหรือพืชผักสวนครัวแล้วก็สินค้าประมงนะครับรวมประมาณให้รายได้เนี่ยไม่น้อยกว่า สองพัน ล้านบาทด้วยเพราะฉะนั้นเรามารุดหน้ากันต่อไปนะครับแล้วก็เร่งนะครับให้เกษตรกรได้มีโมเดลดีๆดูเพื่อที่จะดำเนินการแบบนี้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวด้วยวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีตัวท็อปนวัตกรรมขั้นท็อปที่นี่ที่เดียว